ถึงแล้วค่ะที่นี่เลยนะคะบ้านแห่งความหวังค่ะและนี่เลยค่ะเขามีป้ายยินดีต้อนรับรายการ Love Strong คุณอ๋อมสกาวใจด้วยนะคะแล้วก็น้องๆรออยู่ด้านในแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเลี้ยงข้าวน้องๆกันเลยค่ะไปค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเอาข้าวไปเสิร์ฟน้องๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าประสบการณ์ความรักของดารารับเชิญที่มาบ้าน Lovetaurant มีใครสนุกสนานแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะมาแล้วค่ะ อ่ะลูกคนไหนยังไม่ได้ค่ะอ่ะลูกอ่ะฮะหนูยังไม่ได้อ่ะหนูอ่ะลูกอ่ะลูกอ่ะ มาลูกหันทางนี้ค่ะพี่เข้ามาแล้วนะคะอ่ะนั่งลงลูกนั่งลงนะ แล้วตอนนี้เรื่องเซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิตแหมไม่ต้องถามก็
เรื่องเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยครับตอบยากเนอะ
อ๋อ ยากมากเลยอ่ะ
ลูกเพิ่งคลอดครับ <laughs> มันมากอ่ะ
ตอนเข้าไปทำคลอดนี่คือเข้าไปด้วย
เข้าไปด้วยครับ
แล้วก็ผ่าท้อง
ใช่
เอง <laughs> ไม่ใช่
ผ่าไม่ใช่เราไม่ได้ทำ เฮ้ยเราดรสมชายแต่รักษาสิวนะไม่ได้ทำคลอด
ไม่ได้รักษาคลอดเราทำคลอด
อืม คือพี่กำลังถ่ายวิดีโออยู่แล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมองผ่านเลนส์อ่ะทำไมเราไม่ชะโงกมาดูเฮ้ย จริงเหรอ นี่ลูกเราเหรอความรู้สึกแรกของของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ คือ เรามองว่าเอ๊ะเขาจะสมบูรณ์ขนาดไหนเขาจะแข็งแรงขนาดไหน แล้วเขาจะครบสามสิบสองไหม
โดนคนบอกเลิกแบบกลางถนนิได้โดนจริงๆไอ้ไอ้
ไม่จร ง
โดนคนบอกเลิกกลางถนน
กลางถนน
กลางถนนอายมากอายมาก
ทำอะไรอยู่ตอนนั้นแกเดินข้ามถนนหรอหรืออะไร
คือคือหนูเดินกับเพื่อนอยู่
แล้ว
แล้วคนที่เดินมาบอกเลิกอ่ะคือเดินเดินมาข้างหลังเดินมาข้างหลังแล้วก็เรียกชื่อหนูดังมากหนูก็อ่านไปมีอะไรเราเลิกกันนะ
เดินตามมาเหรอ
ดังมากณท้องตลาด หนูก็เลยได้แต่หันกลับไปแล้วเออ
ตอนไปสู่ขอพี่ตั๊กอะ
อืม
ยังไงอะ
มันเป็นอะไรที่ยากลำบากเหลือเกินตอนนั้นข่าวมันกำลังแรงมากก็ไปปรึกษาพี่เป็ดบอกว่าพี่เป็ดทำไงดีครับพี่เข้าถึงผู้ใหญ่เลย
ฮะ
ขอเข้ามาเขาแล้วตอนนั้นพี่เป็ดเขาเป็นลิซี่ดวงด้วย เขาก็จะผ่าอยู่อีก สามสี่ วันนะ เขาก็ขับรถไปอ่ะแล้วก็นั่งเอียง้ขับรถไปอย่างเงี้ย
โอ น่ารักอะจริงเหรอ
จากกรุงเทพนครสวรรค์สองร้อยกว่าโลขับอยู่เงี้ย ก็ไป
เป็นลิซซี่
ครับเป็นลิซี่เป็นลิซี่แล้วก็ไปสัญญิงสัญญากับคุณแม่เขาบอกแม่ผมรักลูกสาวคุณแม่นะครับผมจะดูแลลูกสาวคุณแม่ผมจะดูแลให้ดีที่สุดไม่เชื่อถามพี่ลิซี่ดู
จริงๆเออ
พี่เป็ด
ไม่คุยด้วยสามวัน เท่านั้นแหละเขาก็อยู่กับพี่ชายเขาไงคอนโด
อืม อืม
พี่ชายก็แปลกใจทำไมน้องเขาไม่พูดไม่อะไร
เงียบ
หันไปอีกทีหล่นลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว คือเขากะว่าไม่มีพี่เปิ้ลเขาก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว จนทุกวันนี้เขาก็มีชีวิตอยู่นะ ยกเว้นม้ามไม่มีม้าม
ไม่มีม้าม
ม้ามแตก
แล้วน้องซัสซี่เคยทำให้ใครอกหักไหม
เคย
เคย
ก็ถือว่ามันเป็น
เป็นยังไง
คาม่าแล้วกันเป็นเป็นกรรมของเราอะ
เป็นกรรม
ที่เรามาอกหักอกหักทีหลังอะค่ะ
อ๋อคือเราไปเลิกกับคนนี้แล้วพอครั้งหลังปุ๊บกรรมตามสนอง
อ่าฮะ ใช่แล้ว
<laughs> คำนี้
วันนั้นประมาณนั้นเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะประสบการณ์ความรักของแขกรับเชิญของอ๋อมทุกทุกท่านหวังว่าคงจะถูกใจใช่ไหมคะ อ๋อเหรอ ถูกใจน้องเขาบอกว่าถูกใจมากๆเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอทานข้าวก่อนน้องๆก่อนละกันนะคะอร่อยไหมคะเด็กๆอร่อยก็ต้องทานให้หมดนะแล้วเดี๋ยวทานไอติมกันโอเค โอเค ยกซนเลย สี่ สี่ถ้วย
ยกมายกมายกมายก
ยกใหม่ยกใหม่ดิยกใหม่ดิหูยสี่สี่ถ้วยแล้วยังครับสี่ถ้วยยังสี่ถ้วยอย่ามาเห็นอยู่ว่าสี่ถ้วยแล้ว เกลี้ยง โอ้ยใครทานไอติมบ้างคะยกมือขึ้น ต่อแถวนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขอตักไอติมให้กับน้องๆก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า Love is ของแขกรับเชิญที่มาบ้าน Love Strong จะหวานซึ้งแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะอ่าอันนี้ไอติมเสร็จแล้วใส่ถั่วใส่นม ใครอยากได้ใส่ขนมปัง แล้ว Love is ของน้องกุ๊กกิ๊บล่ะคะ
Love is เหรอความเข้าใจกับการให้เกียรติ
การให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ใช่ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเราให้เกียรติใครคนใดคนหนึ่งเราจะรู้สึกว่าอืมดีจังเลยเนาะ
Love is พี่ก็อยากไปอยู่นะค่ายเนี้ยแต่ว่า
<laughs> ไม่ใช่ รักคืออะไร
แหม
แหมก็
ไม่เคยมีรายการไหน มีแต่เขาถามว่ารักของพี่มัมคืออะไร เออมีรายการนี้คุณออกเนี่ยแหละค่ะที่
ค่ะ
Love is
Love is
Love is love is nothing without you.
อ่า
Love is everything that you
อืม
open up your eyes, you will see love is love is everything to me.
อืม
ความรักของความรักของพี่มัมคือทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
ความรัก ความรักก็ต้องเป็นอะไรที่มันต้องเข้าใจกันก่อนนะ
อืม
ใช่ปะมันมันต้องเข้าใจกันแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันต้องใช้ชีวิตร่วมกันได้โดยที่แบบ ไม่ตะขิดตะขวงใจในในเรื่องการดำเนินชีวิตของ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 ทั้งสองฝ่าย
รักคืออะไร รักคือพลังที่ยิ่งใหญ่อะ
โอ้โหนี่เป็นเพลงเลยนะหน้าบทเพลง
คือ
<laughs> พี่บอกว่าน้องกำลังมีความรักอยู่นะ แววตามันบอกอะ
จริงปะ
จริง
ไม่มี
อ่ะ
Love is เหรอคะ คือความเข้าใจข้อแรก เข้าใจแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันสองอย่าง
เข้าใจและให้อภัย
สมมติทำอะไรไม่ถูกใจเออเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวยังไงสักวันหนึ่งเขาก็ต้องดีเองแหละเดี๋ยวเราคอยบอกเขาคอยปรับเขาเดี๋ยวยังไงสักวันเขาก็ต้องดี
สำหรับผมนะรักก็คงเป็นเอ่อการที่เราหวังดีกับใครสักคนหนึ่งโดย โดยไม่ได้หวังที่จะได้กลับมา
คืออะไรนะครับ ผมคิดว่ารักเป็นกำลังใจที่ดี
รักก็คือเอ่อให้เขาเป็นได้ทุกอย่างทั้งเพื่อนทั้งคนปรึกษา
อืมโห คนนี้นี่เขาแบบจริงจังนะ
Love is คือการให้อะค่ะ ให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน มีความสุขที่จะให้แล้วก็มีความสุขที่จะได้รับกลับมา
<laughs> อ่าความรักของน้องๆคืออะไรคะ คือไอติม เห็นไหมคะความรักของเด็กๆเนี่ยนะคะ ยังสดใสร่าเริงอยู่ ความรักเปรียบเสมือนไอติมนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะความรักของแขกรับเชิญที่มาบ้าน Love Strong แต่ละคนเนี่ยโอ้โห น่ารักกันทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวขอตักไอติมให้น้องๆก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า ไปชมกันค่ะว่าเที่ยวสบายๆในสไตล์ Love Strong ค่ะออมพาแฟนคลับออมไปเที่ยวเกาหลีจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไม่ใส่เหรอ
ใครเอาไอติมอีก
I get tired and upset, and I'm trying to care a little less. When I Google, I only get depressed. I was taught to dodge those issues.
รู้สึกไงคะที่ได้ไปทริปนี้
ก็ดูรายการเลย
เล่นแล้ว
ค่ะแล้วทีว่าเห็นพี่อ๋อมมีโปรแกรมนี้ก็เลยบอกว่า
มาเที่ยวด้วยกันอ๋อ นี่เป็นแฟนคลับพี่อ๋อมใช่ไหมคะเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
น่าสนุก
ตื่นเต้นค่ะ ได้ไปกับพี่อ๋อมแล้วก็ห่วงลูกเพราะลูกยัง
ได้ได้เอตัวเองไปด้วยใช่ไหมนี่ไปด้วยใช่ไหมคะ เตรียมตัวพร้อมไหมคะ
เตรียม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันบนเครื่องบินนะคะ
ไม่ได้โหลดกระเป๋านะคะ
I don't care what the whisperers say, 'cause they whisper too loud for me.
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับพี่
อยู่พระราชวังเคียงบ็อกคุงค่ะ
วิ่งมาเลย เหนื่อยมาก หนาวด้วย มีควันออกไหมมีควันออกไหม
มีแต่กลิ่น
Shit going down, you got a penny, no pound. So if your business is running out, it's not my business to talk about. If they don't think what they say before they open.
ดีใจค่ะได้มาในที่ที่เราไม่เคยมาได้มาต่างประเทศแล้วก็ได้มาสัมผัสกับอากาศที่เขาเรียกว่าหนาวจริง
I don't care what the people may say, what the people may say about me.
I don't care what the whisperers say, 'cause
มาทริปนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับปกติไม่ค่อยได้มากับทัวร์ฮะแต่พอมาแล้วเออมันก็ดีนะ แบบว่ามีเพื่อนอะไรกันเองแล้วก็ไกด์ก็ดูแลดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คณะทัวร์ที่จัดมาสิ่งสำคัญคือที่พัก แล้วการบริการต่างๆ ที่ทำให้กับเรานี่เป็นสิ่ง ที่เราประทับใจที่สุดแล้ว
ต้องบอกว่าใครที่บอกว่าทัวร์นี้นะคะต้องมาชะโงกแล้วก็มาหมอต้องรีบกินรีบเข้านี้ อันนี้เราต้องปฏิเสธเลยว่าไม่จริงนะคะ เรามีเวลาในการที่จะดูแลและจะช้อปปิ้งจะดู ศึกษาเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆนี่นะคะ
แล้วก็ราคาถูกนะคะวันนี้ราคา
อ๋อค่ะ แล้วถ้าหากว่าใครที่สนใจก็อย่าลืมมาทัวร์ของคุณอ๋อมนะคะ เรา เราจะการันตีให้เลยค่ะว่าไม่ผิดหวังค่ะ
ก็ ภูมิใจและดีใจค่ะที่แบบว่าได้มาเที่ยวในครั้งนี้ Memory of Korea with ออกสกาวใจนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็หวังว่าจะมีทริปดีๆ แบบนี้ แล้วก็มาในที่ที่แบบเป็นสิ่งที่น่าจดจำแบบนี้อีกเยอะๆ เรื่อยๆ ตลอดไป ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้อ๋อมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้มาทัวร์กับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ทริปนี้นะคะ คุณอาคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ มีของเล่นมาแจกเด็กๆด้วยนะคะ ใครอยากได้ลูกบอลบ้าง โอเค เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะโอ้โห เที่ยวสบายๆในสไตล์ Love สลองทริปพิเศษนะคะสำหรับแฟนคลับ สนุกสนานมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวอ๋อมจะจัดทริปนี้อีกนะคะ แน่นอนเลยค่ะสำหรับเดือนกุมภานะคะ สิบสองถึงสิบหก นั่นเองค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ สั่งจองได้นะคะ ตามเว็บไซต์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลย และสำหรับปีนี้นะคะก็เป็นปีใหม่แล้วก็ขออวยพรให้แฟนๆ Love สลองทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไปสำหรับปี ห้าสิบสาม ส่วนปี ห้าสิบสี่ แล้วก็ปีต่อๆไปขอให้เปิดรับแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ร่ำรวยกันทุกคนเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ เวลาก็หมดลงแล้ว เจอกันใหม่นะคะ ในรายการ Love สลองทุกวันอาทิตย์เที่ยงครึ่งค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่พา ให้บรรดาปวงทันลื่นลม ใครอยากได้ลูกบอล ใครอยากได้ลูกบอลบ้างอ่า ให้บรรดาปวงทันสุขสี เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปี มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีจิตเมตตานะคะ ช่วยกันร่วมบริจาคเงินเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ช่วยเหลือเด็กอ่อนที่ยากไร้นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้เลยค่ะ ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้
สวัสดีปีใหม่ครับ
แน่ ขอบคุณค่ะ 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 มาก่อนเร็วมาก่อนกันก่อนเร็วมาก่อนก่อน อ๋อยิ้ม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 ส่งจุบเลยส่งจุบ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 
ครับพี่อ่อมครับมาจะมาจบแล้วค่ะ